สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับจะมาบอกท่านผู้ชมว่าประกันรายได้งวดสามประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับ จากการประกาศวันที่ห้าก็ทำให้ธนาคารธกส ต้องจ่ายภายใน สามวันทำการหลังประกาศหลังประกาศก็คือหลังวันที่ห้านะครับประกาศวันที่ห้า หก เจ็ดไม่นับนะครับเสาร์อาทิตย์เขาจะไปนับวันที่แปดเป็นวันทำการที่หนึ่งวันจันทร์ที่แปดวันอังคารที่เก้าเป็นวันทำการที่สองหลังประกาศแล้วก็วันที่สิบ ก็จ่ายไม่เกินวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับตามหลักการนะครับ จะว่าตามหลักการไปก่อน งวดสามเกษตรกรที่จะได้เงินส่วนต่าง หรือว่าเงินโครงการประกันรายได้ข้าวก็คือ ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสี่ ครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงครับ ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่น แปดร้อยหกสิบสามบาทห้าสิบสี่สตางค์ราคาอ้างอิงนะครับ ส่วนต่างรัฐบาลชดเชยตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทสี่สิบหกสตางค์ครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ตันละ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาทแปดสิบสี่สตางค์อ้างอิงครับ ส่วนชดเชยรัฐบาลชดเชยตันละ สามพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บาทสิบหกสตางค์ หอมปทุมครับ ราคาอ้างอิง เก้าเก้าห้าห้าจุดห้าหก เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทห้าสิบหกสตางค์ รัฐบาลรัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ หนึ่งพันสี่สิบสี่ บาทสี่สิบสี่สตางค์ครับ ข้าวเปลือกเจ้าราคาอ้างอิง แปดพันสามสิบ บาทหกสิบเก้า สตางค์ รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาทสามสิบเอ็ด สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าครับ ข้าวเปลือกเหนียว ราคาอ้างอิงตันละ เจ็ดพันหกร้อยห้า บาทสอง สตางค์ รัฐบาลชดเชยตันละ สี่พันสามร้อย บาทเก้าสิบสี่ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าแปด บาทครับ แจ้งให้ทราบครับ วันโอนก็สิบพฤศจิกายนนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ